สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอื้อยน้องที่ฮักแพง สู่ผู้สู่คนครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุงมิตรที่แก่น แฟนรายการพ่อใหญ่สีน้ำนี่แหละครับผม ที่ฟังที่เบิ่งพ่อใหญ่สีน้ำติดตามมาตลอดครับ มื้อนี้ผมเบิ่งตามจริงโทรศัพท์ตามที่ท่านแนะนำไปนะ 0895708640 นะครับ แล้วก็ท่านที่ได้หนังสือไป ไปเปิดเบิ่งอยู่หน้าที่ 430 กว่าขึ้นไปนะครับ อันนี้มันเป็นคำผูกแขนนะครับ คำผูกแขน มันก็มีหลายอย่างเด้นะ ที่ผมรวบรวมไว้นะครับ เพิ่นก็อยากทราบว่าจังหวะเว้าทำนอง โอ้ย อันนี้ครับมันแล้วแต่ความสามารถไผมันเด้ สิมาตามสไตล์ผมนี่ก็บ่ได้เด้ ห่าลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อพี่น้องมีม่วนกว่านั้น ลางเทื่อพี่น้องมีดีกว่านั้น หยาบดีกว่าผม แต่ว่าผมเอาเนื้อความ เอาคำเว้า เอาตัวหนังสือนะครับ ที่ลอกมาจากใบหลอกใบลาน จากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ คำผูกแขนเนี่ย มันก็มีมาตั้งแต่นานพอสมควรคือกันเด้ครับ คือกับเรื่องประเพณีเนี่ยต่างๆนี่นะ คำสอนนั่นสอนนี่ อันนี้มันก็เป็นแนวครับที่อยู่คู่กับพี่น้องไทยอีสาน มันก็มาแต่พุ้นละ ลาวล้านช้างพุ้นละก่อนก็ได้นะครับ คำเว้าคำจา จั่งคำว่าเงิน คำว่าคำจั่งซี้ ของเฮาเพิ่นมาทองนะครับ ทอง บ้านเพิ่นเอิ้นคำ คันว่าผูกแขน บ้านเขาเจ้าก็ว่ามัดแขนจั่งซี้นะครับ มื้อนี้ผมสินำคำมัดแขนหรือว่าผูกแขนเนี่ยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะ เอามานำอีปู่แหน่ นำเฒ่าพ่อแหน่ นำเสี่ยวเพิ่นแหน่ ลางเทื่อครับพี่น้องอยู่ทางเซโปนนะ เซโปนว่าอีพ่อว่า ตระกูลเพิ่นก็หลายนะ แล้วก็ลางเทื่อก็อยู่ทางพุ้นซำเหนือก็มีนะครับ แต่กี้ว่า ผมเดี๋ยวนี้โอ้ยมืดตึ๊บละครับ ไม่รู้เรื่องเลยล่ะ แต่ว่าครับเป็นคำเว้าคำผูกแขนสมัยโบราณ ผมก็เอามารวบรวมไว้ พยายามมาเรียงเฮียงใหม่ให้มันเข้ากับสมัยนะครับ ลางเทื่อคำผูกแขนนี่ท่านพี่น้องต้องเข้าใจแล้วลงทุนหน่อย แต่ว่าโอ้ได้กำไรหลายเด้ เฮ็ดงานหนึ่งงานหนึ่งสิครับ ผูกแขนว่าอ้าวอยู่ดีมีแฮง โอ้ย มันได้ดีอกดีใจแท้เด้ครับ มีคนให้พรเนาะ อันนี้มื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องครับ มัดแขนผูกแขนนี่ครับ อวยพรเด้อ คำผูกแขน คำมัดแขนนะ อวยพรอยู่ในตัวไป สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ฟังเบิ่ง แล้วทีนี้ผมแยกไว้คำผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่ คำผูกแขนเวลาแต่งงาน ผูกแขนผู้หญิง ผูกแขนผู้ชาย ผูกแขนคนป่วยจั่งซี้นะครับ นั่นมันจำเป็นเนาะ ผูกแขนเจ้านายจั่งซี้ หาเรามีโอกาสไป ลางเทื่อผูกแขนกับผู้ใหญ่บ้าน ผูกแขนกำนัน ผูกแขนผู้สาว ผูกแขนแม่หม้ายผัวตายไปจั่งซี้ แล้วมันจำเป็นเนาะ แต่งงานนี่ละหลาย บวชนี่สำคัญ มันมีคำกลางๆนี่แหละคำผูกแขนมันมีสั้นก็มีเด้ยาวก็มีนะครับ สั้นก็มียาวก็มีกลางก็มีนะครับแล้วก็จากนิทานต่างๆจากนิทานครับกำพร้าไก่แก้วจังซี่ ตอนพ่อเฒ่าผูกกับลูกเขยจังซี่นิทานเสียวสวาทตอนพ่อเฒ่าผูกเอาเลยครับเสียวสวาทเป็นลูกเขยเพิ่นก็มีนะ จากนิทานต่างๆผมก็รวบรวมไว้คือกันเอาละครับเว้าหลายใหญ่ห้าง มื้อนี้ก็มาเริ่มกันเลยผมสิเอาอันง่ายๆโหลดซะก่อนเนาะเอาสั้นๆโอ้ยเอายาวก่อนเอายาวก่อนนั่นแหละครับผมไป จังมากลางๆแล้วมาสั้นๆจังว่าปิดท้ายจากคำผูกแขนจากนิทานต่างๆเนาะทั่วไป ฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สีน้ำเนี่ยเด้อการผูกแขนก็รู้จักแล้วครับว่าวิธีการเฮ็ดจังไดแน่นะครับ เอาบานี้เอาอันดับแรกเลยเวลาไปผูกแขนคนป่วยนี่สำคัญให้กำลังใจคนป่วยเนี่ยเฮาสิใช้คำใดมันจังสิเหมาะสมคันสั้นหลายนะครับคนป่วยกะ บ่ซื่นใจ ยาวหลายเพิ่นก็สิคร้านฟังเอาพอดีพอดีนี่แหละครับผมคำผูกแขนคนป่วยนี่ครับทางชัยภูมินี่ก็ไปแนวนึงเด้ ทางสุรินทร์ก็ไปแนวนึงนะครับขอนแก่นสารคามนี่ไปอีกแบบนึงแถวส่งนี่ครับโพนพิสัยหนองคายลงมานี่นะครับมาถึงนครพนมเนี่ยไปอีกแนวนึงเด้ นะครับแต่ว่าจุดเดียวกันนั่นแหละนะครับนะจุดเดียวกัน แต่ว่าทำนองจังหวะการเว้านี่อาจจะต่างกันไปผมก็เลยรวบรวมไว้เป็นหม่องเป็นหม่อง อันนี้คำผูกแขนคนป่วยทั่วๆไปนะครับแต่หลักอีหลีอันนี้มันมาจากทั้งเซโปนผลว่าซั่นจะบอกว่าหลักเก่าแท้ๆเด้ มาอยู่อีสานเฮา ใส่คนป่วยเวลาไปผูกแขน เพิ่นสิใส่คำว่าจังซี่สีสีสิทธิภาพรบัวว่อนนะครับประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปุนกันมาตกแต่งอยู่เขาแกงกงลาเป็นเส้นงามล่ำเลิศฝ่ายแก้วเปิดเลยครับพันล่ำเส้นหนึ่งงามผิวพองเป็นดังมุกแก้วส่องใสเสียงใสใสแสงเป็นของแพงอันประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดมงคลปุนกันมาสามหอบผูกแขนซ้ายเน้อให้เจ้าได้วัดถังผืนอ่อน ข้าบพรพ่อแสนหัวแหวนท่องเทศทุกขอบเขตหงสาไหลมาน้องมาแต่คืออนุนาหน้าที่แม่ของนี่ครับบ่ขาดเหลือหลายเพิ่นว่าคือดังหาไส้ครับทากวางทุกทีกำสมผู้เด้อ ฝูงศัตรูก็อย่าได้มาบังเบียดเจ้าเด้ออย่าได้มีครับผู้เฉียดแก่เจ้าเด้อสักคนเด้อผูกแขนขวาให้เจ้ามีอายุมันอย่าล่าถอยอย่าถอยซ่าให้เจ้าจำเริญหน้าอยู่สวัสดีมาเยอะขวัญเอ้ยกระลูบแขนไปนำขวัญเจ้าไปอยู่น้ำไฟลุกลวกหนาขวัญเจ้าไปอยู่น้ำไฟปลาลุกครับลวกแดงขอยมาสามมือดีวันนี้มาเยอะครับ ก่อนเสาไปจังไปขี้ไฟกลัวก็จังกลัวลุกตะปามาเฮือนลุกตะสวนมาบ้าน ขี้ข้านเจ้ากะนอนอยู่นี่ละเฮือนอยู่ซ่านนี่ละ จงเจริญนะครับเจริญสุขสวัสดีก็ข้าเทินนี่ผูกแขนคนป่วย ใส่อยู่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ยาวจังหน่อยแต่ว่าอันสั้นๆเดี๋ยวผมจะเอาไว้กลางๆกันแล้วกันนะ มาในผูกแขนคนป่วยก็ ใส่ทั่วๆไปนี่แหละตัวนี้คำเนี้ย และก็มานี่มาถึงผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่เฮามีโอกาสนะ ให้เจ้าของเฮือนเขาเจ้าซื่นอกซื่นใจมีโอกาสไปผูกแขนเวลาขึ้นบ้านใหม่เขาเจ้าเอิ้นเฮาไป เป็นเกียรติเป็นเกียรติให้เฮาไปเป็นเกียรติให้แน่พ่อใหญ่จังซั่นนะเจ้าของเฮือนเขาเจ้าก็สิมา แต่งผ้าขอกผ้าเข่าแล้วก็ครับสู่เขาเราควรแล้วก็ผูกแขนธรรมดาเนาะ ใส่คำนี้ ที่เหมาะสมเนี่ยนะ อันนี้ส่วนมากชัยภูมินี่ใส่หลายแล้วก็เลยมาทั้งขอนแก่นนี่ก็ใส่ลักษณะคำเดียวกันนะครับ นะ ยะถา วารีวาโหปูเลสัปปะการังนาขิยันติขอเชิญเอาขวัญเจ้าเงินเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองขวัญลูกเมียหลานเหลน มาสุขสำบายเด้อมานั่งอยู่เฮือนหลังสูงมาอยู่ห้องกว้างหลังไม้แอมปุ่งไม้มุงสังกะสี ทรัพย์สินไหลน่องบ่ขาดคือนางน้ำน้องมูนาที่กินกับบ่บกจกกับบ่ได้ลง มีงัวก็เจ้ามีงัวแม่ไล่เด้อมีควายก็จะได้ควายเขาย่องให้เจ้าได้ข้องเก้ากำให้เจ้าได้เฮือนไหลค่ำ90,000ให้เจ้าได้เข้าล้านยืนมาเหี้ยให้ได้เมียสาวมานอนพางข้างเด้อให้ได้ลูกจ้างมาแต่งแรงแต่งง่ายตัวให้เจ้าได้ลูกชายหัวปีเป็นคนดีคนงามถึงขนาดละให้ได้บวชในศาสนาจัตตโลธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังเด้อ ซ้ำนี่แหละครับผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่นะ อันนี้ หรือสิใส่อีกแบบนึงอันนี้แถวนี้ครับแถว เนี่ยอยู่แถวเนี่ยแถวคำมวลเฮาเนี่ยมั้งอันนี้ส่วนมากสิใส่กันแต่ที่ว่าผูกแขนนะ แล้วก็มาทั้งพี่ วางเวียงทองวางเพิ่งอีหยังตะกี้แต่คือเพิ่นว่า อันนี้ก็อีกแนวนึงเด้เขาเจ้าสิผูกอีกแบบนึงนะนี่เพิ่นได้ใส่สิทธิชัยโยชัยโยขอให้มีชัยชนะผ่าแพ้ข้าศึกศัตรู ผู้รักให้เอาเงินมาให้เจ้าเนื้อผู้ใหญ่ให้เอาสินมา ปั่นเจ้าเนื้อ เพิ่นขายกุบให้เพิ่นแล่นมาหอยเจ้าเนื้อเพิ่นนะครับอมเท้านางกะให้เพิ่นเนี่ยแล่นมาสู่เจ้าเด้อนอนหลับให้ขอให้ได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เจ้าได้ เรียกว่าค่ำแสนพุ่นละแปนมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโสดโทษหายไก่หายเสีย ทางใต้ให้มีคนมาซอยเหือทางเหนือให้มีคนมาซอยสร้างสองขอข้างให้มีผู้ซอยดอกไม้ดอกไม้ค่ำดอกไม้เงินได้ค่ำเจ้าเนื้ออุอะมุมะมูนมามหามูนมัง เพียงอยู่ดีมีแห้งนะอันนี้ครับอีกแบบหนึ่งเด้ นะขึ้นเฮือน มาที่นี่ครับเวลาไปแต่งงานบัด อันนี้ใส่ทั่วๆไปแต่ว่าหลักใหญ่เลยครับที่ทั้งแถวๆเนี่ยครับใส่กันหลายคำเหล่ามันไผ่ เมืองพ้นตั้งแต่ตะกี้เนาะตะกี้ได้บ่ได้ว่าเดี๋ยวนี้เขาพอเราไป ปัวคน ไปหาเซี่ยวแล้วเหรอวะอยู่พุ่นพญาสิทธิเดชหรือหยังเนี่ยผมไปจำบ่ได้แถวมันไผ่เมืองพ้นนี่ล่ะขี่จักรยานได้ไปตะกี้เรา ผมก็ต้องตอนไปนำกลนะครับปั่นจักรยานโอ้คักแต่แท้ได้ตะกี้วะ ยามเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ผูกแขนคุณหมอมาเพิ่นว่าผูกแขนให้นะครับนี่ก็ได้ส่วนมากนะ อันนี้ก็ ใส่แบบลักษณะว่า คันเพิ่นว่าแต่งงานเวลาไปมีโอกาสไปผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้กลางๆให้ใส่คำนี้เด้อคันฟังแล้วบ่ชัดอยู่หน้า430นี่หรือเท่าใดเนี่ยหนังสือมูลมั่งดังเดิมชุด กฎอุบาทแต่ว่าอยู่ครับเรียกว่าหมวดผูกแขน อยู่หน้านั่นละอันนี้ผูกแขนแต่งงานผู้หญิงผู้ชายนี่ใส่ว่าขันลังเทือว่าเอาไปหนึ่งมาสองให้เจ้าได้กองเงินกองเข้ามาสู่เด้อสองมาสามให้เจ้าได้สี่มือบอกนะครับเพิ่นมาทำการสมภารมีหลายหลากบุญลังครับหักน้ำมาให้เจ้าได้เป็นพญาจักรพรรดิราชแผ่โลกา สามมาสี่สมบัติมีก็บ่อยให้เจ้านี่ครับได้เล่าเขาครับเปลือกและก็ข้าวสารสี่มาห้านะครับห้ามาหกให้เจ้าได้โยกขันเงินขันคำขึ้นเพียงแทน บ่ทุกข์ยากแค้นนะครับเพิ่นว่าชมพู่แดนในลุ่มฟ้าสาธุการเหมพานกับป้ากวางคนก้าวอ้างทั่วทั้งเมืองเด้อหกมาเจ็ดให้เจ้าได้เฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็ได้กินเด้อขันเจ็ดมาแปดนะเพิ่นว่า เอาแวดล้อมทุกๆภาย สร้างมาเด้อนะครับสร้างมาเจ้ากะคืนเข้า คอยขาเจ้ากะเต็มเฮือนเด้อ ปาริเก้ามาสิบให้เจ้าได้ยีบขันค่ำขึ้นเพียงตาให้เจ้าได้เป็นพญาหน้าหมื่น คนส้มซืนทั่วทั้งเมืองเด้อเอาละให้เจ้านั่นหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเป็นผัวเมียฮักนะครับผัวฮักเมียแพงกันจนแก่เฒ่าตาบตัวเฒ่าพุละชีวมพิว่าพุละ เพิ่นว่า เจราค่ายัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเทินนี่อันนี้ก็หมายความว่าย่ำแต่งงานใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ มันมีคำผูกแขน ขึ้นบ้านใหม่ อันนี้อยู่แถวนี่นะครับแถว ที่อย่างน้อแถวอันลงมาจากอันนี้ ทั้งใต้เนี่ยครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกับมุกดาหารแต่ว่าบ่แม่นอันนี้เด้ มันเป็นบ้านนึงน้อยๆตะกี้เพิ่นว่าอีพอเราข้ามไปเฮ็ดหยังบุเพิ่นไปได้นำผู้เฒ่าผู้โถมานี่ก็อีกแบบนึงนี่ครับผมแต่ว่าก็จุดเดียวกันนะ อยู่ดีมีแห้งคือเก่าแหละนะครับ เงินหลังบักย้ายเพิ่นสิใส่สีอันนี้ สีสีวีวีวอนวอนพระดวงพรประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์อินปุนปั่นตกแตงอิ่วกักแกงปุนชุยไส้มาเป็นเส้นเป็นพันล่ำเส้นงามล่ำเลิศฝ่ายแก้วเกิดมุ่งคุ้นปุนกันมาสามหอบมานั่งบายแขนเจ้าเน้อผูกแขนซ้ายให้ได้มือนางเด้อผูกแขนขวาให้เจ้าได้แสนอ่อนคำบัวพรพ่อแสนผูกแขนเท้าเท้าจักได้เป็นพญาผูกแขนพ่อหน้าพ่อหน้าจักได้เป็นขุนผู้องอาจผูกแขนอำมาตย์ท่านจักได้นั่งเมืองด้านใต้ก็มีคนมาซอยเหือด้านเหนือก็ขอให้มีผู้มาซอยสร้างสองขอข้างไก่ผู้มีใส่ซอยเจ้าดอกไม้เงินดอกไม้ค่ำเด้อนะเพิ่นว่า รับก็ได้หมื่นตื่นได้แสนแบนมือไปได้แหวนค่าล้านออกนอกบ้านก็ให้เจ้าลมแต่ขุมเงินขุมค่ำเด้ออุอะมุมะมุนมั่งเพียงเนี่ย เนี่ยอันหนึ่งเด้อีกแบบหนึ่งนะครับ เลือกเอาที่ผมว่ามานี่มันหลายบทที่ผมเว้าเรื่องยาวๆอยู่เด้บางคนสั้นๆบ่มีพอใหญ่มีสั้นๆจดปัดก็มีครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาเรื่อง อยู่ที่ต่างๆคือมันบ่คือกันในพื้นเพบางมองก็สินิยมใส่คำผูกแขนคนป่วยนี่ค่ะบ่คือกันนะครับ คันแถวมานี่แถวศรีสงครามเนี่ย เขามานี่มาต่อใส่อันนี้อีหยังนี่ศรีสงครามเลยเขามาอีหยังน้อเน่าเน่าว่าออกมานี่แถวๆนี่พอดีใส่อันนี้เด้ครับคนป่วยไปฟังเพิ่งมาเด้อคนเอ้ย30ขวัญให้มาเฮา90ขวัญให้มาโฮมฝนตกอย่าลงไป ฝนตกนี่ครับเพิ่นว่าอย่าไปหน้าขี้ไฟครัวกะจังกลัวลูกแต่ปลามาเฮือนเด้อลูกแต่สวนมาบ้านสี่ข้านก็นอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่ละกินข้าวผีให้เจ้าหากเด้อเชี่ยวหมากผีให้เจ้าค่ายซั่นเด้ให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่าให้เจ้ามากินข้าวกับป่วยดอมอามากินข้าวกับปลาดอมปูใหญ่เพียงต่อกะอย่าหักสูงเพียงหลักกะอย่าให้คนอย่าให้มนคือตองอย่าให้หมองคือเท่าเพิ่นว่าอย่าให้เก่าเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าให้สั้นให้เจ้าใหญ่เพียงลุงให้เจ้าสูงเพียงฟ้าลางคนก็ว่าเพียงป้านะครับถ้าที่จริงนะเพิ่นว่าสูงเพียงฟ้า ให้อยู่จำเริญครับนะสวัสดีนอนหลับเนี่ยก็ให้ได้เงินหมื่นคือเก่าละนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนี่ถึงบ่ขาดบ่ได้แปนมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้ก็อย่ามาพ่านม่านให้ก็อย่าได้มาครับเบียดให้เจ้าหายเสนียดจังไรเคาะก็อย่าเห็นเข็นก็อย่าจุดได้พ่อให้เจ้าได้ครับเรียกว่าหายจากพยาธิโรคาให้เจ้ามีศักดานุภาพผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จัตตโลธัมมาวัฏันตินะครับอันว่าธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละจงมีครับตลอดทุกวันเดือนปีข้าเทินเนี่ย ทั้งนี้ได้ครับที่ฉันป่วยแถวศรีสงครามแถวอย่างลงมานี่เนี่ย ขันย้อนผูกแขนคนป่วยไปทั้งพุ่นได้ว่า ทั้งแถวเรื่องนกท่าลงมาแถวพุ่นท่องแถวละเอียดตะเกีย พันฟังอีกไปอีกแนวหนึ่งเว้ยนี่ก็ได้นะครับยาวดิอันนี้จนสิรับปุ่นนี้ฮะลังเตือ คนป่วยรับไปเลยก็มีแต่ว่าเป็นการดีนะครับเป็นการดีอันนี้ก็ได้ เพิ่นได้ใส่แถวนี้ใส่นี่ครับแถวพุ่นท่องแถวบ้านอันค่ำเอียงพระอุปอึงอย่างนี้ที่ใส่แถวนี้ สีสีนะครับสีสีสิทธิประพรบัวว่อน เรียกว่าประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดมงคลปุนกันตกแต่งอยู่กุ๊กแกงกงลาพัดออกมาเป็นหลอดถอดออกมานะครับเป็นปุยถุยกันออกมาเป็นเส้นเพิ่นว่า เป็น เรียกว่าพันคำเส้นหนึ่งกับเรียกว่างามผิวดังผิวพองเนี่ยคือกันละตกมานี่เลยครับ เพิ่นว่านะครับใสซองเลยก็เป็นดังมุกแก้วซองใสแสงฝ่ายของแพ่งล่ำเลิศฝ่ายนะครับแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปั่นลงมาสามหอบหอบเจ้าแล้วจังให้ผูกแขนหลานว่ามายื้อขวัญเอ้ยนะครับขวัญเจ้าไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาขวัญเจ้าไปอยู่ทุ่งนากินข้าวขวัญเจ้าไปนั่งเบ้าดอมหมูผีพายก็มาซ้ามือนี่วันนี้เด้ อเพิ่นว่า มาเขาชิงเจ้าจะได้เหม็นสาบ มาเข้าคาบเจ้าอย่าได้เหม็นกุยขวัญตับให้มาอยู่ปับแดงหอบขวัญปอดให้มาอยู่ปอดแดงใสขวัญหัวใจก็ให้มาอยู่ในหัวใจยายเสาเด้อผู้ป่วยก็ได้มีลูกมีเต้าหลายๆมีลูกยิ่งไส้ในให้เจ้าได้เลี้ยงใหญ่ ย่อยกใส่ให้กินเมืองขวัญบุญเฮืองกับบ่น้อยให้เจ้าได้คอยมื่นเหลือหลายมาหอดให้เจ้าจะได้ครับส่วนปลาข้ามาหอดหน้าเจ้าก็อย่าได้ส่วนก่อเขาหอดเงาไม้เจ้าก็อย่าได้ทอดหัวนอนให้เจ้ามาครับอยู่เฮือนแป้นนะหญ้ามุ่งแฝกมุ่งหนานี่ละให้เจ้ามาอยู่เฮือนครับแป้นหญ้าข้ามุ่งทีฝนตกเจ้าอย่าดุงไปนาฟ้าห้องเจ้าก็อย่าได้ไปไกลก่อนเสาไปเจ้าจังไปขี้ไฟครัวก็จังกลัวลูกแต่ปลามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านคันขี้ข้านเจ้านอนอยู่เฮือนเอาแห้งเด้อ เพิ่นว่า ขิงแข้งนะครับปรุงเป็นยอดเจ้าก็อย่าหนีเน้อกระหอก ปงเป็นเขาเจ้าก็อย่าหนีเน้อมากระเบาปงหุ่มก้นเจ้าก็อย่าหนีเน้อ ขวัญเกตเก้าให้เจ้ามาใส่แบบว่ากระโจมค่ำให้เจ้าลงเหลี่ยมหลากขวัญปากให้มาเสียบนะครับบาดข้องต้องต่อยขอติงต่อขอให้เจ้าคือถือปีแก้วมาหอดแล้วอยู่สวัสดีชัตตาโลธัมมาวัฒนติอายุปันโนกะลงนี้ละสุขขังพลังนี่แหละครับผมนี่ อันนี้ครับแต่ละเขตแต่ละพื้นที่บ่คือกันเดี๋ยวว่า คันมีโอกาส ไปผูกแขนเด็กหน่อย ก็สิใส่คำที่ว่ามามื้อนั้นบ่ได้ดิบ่เหมาะสม นะผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่ให้มันถูก ก็ผมก็เลยไปค้นเบิ่งมันก็มีคำผูกแขนโดยเฉพาะก็มีครับเฉพาะเด็กน้อย คันมีโอกาสผูกแขนให้ลูกให้หลานจังซี่ใส่คำว่า ตั้งนี้ครับมาเด้อขวัญเอ้ยเจ้าพุทธาลิกาหน่อยซอยไว้ลูกของแม่มุลละ แม่ให้เจ้าบุญแผ่กว้างยื่นมั่นหมื่นปีจงมาเสวยความยินดีญาติพี่น้องทั้งพวกพ้องและกับวงว่านมาเด้อขวัญเอ้ยให้จะมานอนอยู่อูสายไหมมาส่งผ้าสบายผืนพองมาส้มมุกแก้วซองดอมมันดามาส้มมาล่าดอมพ่อแม่มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้ามาหอดแล้วเจ้าใหญ่เพียงลุงให้เจ้าสูงพุนละเพียงฟ้าพุนละเพิ่นว่าเนี่ยแล้วก็ได้ให้เจ้าจำเริญหน้าอยู่สวัสดีมาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่มุงครับดอมหมอนมาอยู่นอนครับดอมพ่อแม่ให้เจ้าเป็นเฒ่าแก่ความดีขวัญลูกก็ให้แล่นมาครับนี่หลายพร้อมบิดามารดาเด้อมาอยู่ไข่เฮี้ยงครับห่วมบุตรตาให้จะมาส่งครับมาล่าหอมเห่า เปิดเตียง มาเด้อขวัญเอ้ยให้เจ้าเด้อมัน ปานเพิ่นว่าหินแดงแผ่นหินแดงให้เจ้ามันปานแผ่นหินลาดให้เจ้ามันปานเนี่ยเพิ่นว่าเหลี่ยมอาจเขาพระสุเมน ใหญ่เพียงต่อเจ้าอย่าหักใหญ่เพียงหลักเจ้าอย่าโคน เพิ่นว่าอย่าได้มนคือตองอย่าได้หมองคือเท่าเด้อ อย่าได้เก่าเสียสีเด้อล่ะเอ้ยให้เจ้ามีอายุยืนมั่นนะครับอย่าได้ถอยเท่าตราบตัวเท่า5,000 วสาก็ขาเทินเนี่ย อันนี้สำหรับเด็กน้อยโดยเฉพาะนะครับเด็กน้อย ถ้าอีกแบบนึงข้ามไปทั้งฝั่งพุ่นนะครับประเทศลาวตั้งแต่เก่านะครับ เวลาเขาเจ้าโอ้พิธีออกลูกพิธีอยู่กำอยู่หยังนี่ครับเอาขวัญเด็กน้อยเนี่ยเขาเจ้าโอ้เฮ็ดใหญ่โตได้ตะกี้ มีคำผูกแขนขันแถวแถวพุ่นมันได้ใส่อีกแบบนึงนี่เขาเจ้าก็ได้เด็กน้อยนะครับ บ่คือทั้งเฮาปานใด สีนี่ครับสิทธิมังคระสุขสวัสดิ์มื้อนี้สิได้ผูกเอาขวัญอ่อนน้อยน่าซื่นสอยโสภาผู้ข้าขอเชิญเทวดา อันองอาจตนรักษาถ้วยลาดครับหมู่นี้ก่อนขอให้ลงมาซอยนะครับควรเอาขวัญอ่อนหน่อยครับให้อยู่ดีมีแห้งเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญหัวนะครับ เจ้าไปตกลมอยู่พงไผ่ขวัญเจ้าไปเดินไกลป่ากว้างก็ให้มาซะมื้อนี้วันนี้มาเด้อเจ้าไปเที่ยวเมืองผีขวัญก็ได้ ให้เจ้าครับ ขึ้นมาเจ้าไปเล่นนี่นาที่ก็ให้ครับแม่น้ำก็ขึ้นมาให้มาซามาอยู่เหนือในคิงซะเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อบักลาอุอะมุมะมุนมามหามุนมั่งนะครับเพียงไป วันนี้ผมมีคำผูกแขนที่ขอบคุณอาจารย์ ของอาจารย์สวัยจันทเสนเพิ่นให้มา อันนี้เพิ่นก็ มักสั่นหรือมักเง่าเพิ่นว่า โอ้ยสั่นก็เอาเง่าก็เอาผมว่าขอบคุณขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับหลายคนจำบ่ได้นะครับเพิ่นให้มาอันนี้สั้นๆสั้นๆอันนี้เอาพยายามเอากลางเอาสั้นเอาบ่ว่าสั้นเลยล่ะกลางกับเพียงเด้อ เพิ่นก็ว่าอ้าวฝ่ายเส้นนี้เป็นฝ่ายศักดิ์สิทธิ์เด้อผูกแล้วก็มีฤทธิ์หุ่งเฮืองเมื่อหนาเพิ่นว่า อันโลค่าไข่วัดไอบ่มาพามีแต่ขับทางก้าวหน้าเจริญขึ้นบ่ถอย บ่มีแก่เฒ่าเพิ่นว่าผู้สาวหนุ่มฮักแพง ความแข็งแรงก็ยังมั่นบ่มีวันสิแปรเปลี่ยนแม่นหมู่เจ้าสิเกษียณห้อยครั้งก็ยังหนุ่มพอดังเดิมเด้อสาธุนะเท่านี้แหละครับผูกแขนโอกาสนะครับในงานส่วนมากเพิ่นเป็นครูเนาะเพิ่นก็สิเน้นหนักไปทางนั้นนะครับ บัดนี้ก็หรือสิใส่คำว่าเอาให้กวดนี้ดีกวดเขาเด้อ เพิ่นว่าขวัญเจ้ามาโฮมบ่ให้เป็นน้ำบ่ให้ไปน้ำผีบ่ให้หนีไปน้ำเพิ่น ผูกแขนซ้ายกับขวัญมาผูกแขนขวากับขวัญอยู่ฝนตกก็อย่าดุงไปไกลเด้อก้อนเสาไปจังไปขี้ไฟครัวก็จังครัว ลุกตั้งแต่มาเฮือนลุกตั้งแต่สวนมาบ้านขี้ข้านก็นอนอยู่เฮือนคือเก่าแล้วน้ำลูกน้ำเต้าเด้อ หลับนอนก็ให้ได้ครับเพิ่นว่านอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบนมือไปได้ครับ ค่ำครับก้อนล้านพุ่นละออกจากบ้านให้เจ้าลุ่มลมแต่หลุมเงินหลุมค่ำเด้อหลุมทองเด้อฝนตกให้เจ้าส้นห่มหวาหัวลมมาให้เจ้าขับส้นห่มไผ่พ่อแม่เลี้ยงใหญ่แล้วติสองเท่าตะอย่าลืมเด้อล่ะเด้อเพียงแน่ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเด้นะครับ ก็เยอะครับอันที่ผมเขียนไว้อยู่ในหนังสือรวบรวมไว้นะครับโอ้ยมันสิเป็นร้อยๆคำผูกแขนพุ่นแต่ผมบอกว่าเว้าในบางส่วนให้ฮู้จักว่าเลือกใส่เอาเวลาสิไปครับงานนั่นงานนี่ผมแยกไว้ให้นะอันของเก่ามันบ่ได้แยกนะครับบ่ได้แยกไว้แล้วก็ว่ายากจักหน่อยนึงคันจะว่าผมนี่ครับมันง่ายๆนะครับผมนี่ก็ดี เอาเวลาเบิดอีกละมื้อนี้เนาะ แต่ว่าคิดว่าสิเว้าจักตอนมันบ่แม่นเด้เนี่ยมันสิไว้อีกจักตอนนึงอยู่เด้เนี่ย เอาบ่เป็นหยังครับว่าอีกตอนนึงผมสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านแนะนำไปบ่ให้ขาดเพอแฟนรายการนี่ก็มีหลายๆครับสั้น ลางคนก็มักสูตรขวัญลางคนก็มักพิธีกรรมลางคนก็มัก เลิกย่ามไปซั่นนะครับลางคนก็มักมนต์ ออกมนต์ไปนะครับโอ้โทรศัพท์แหม มนต์ของใหญ่เพิ่นว่ามีแต่ผู้เว้าของบ่มีตัวมนต์คือพ่อใหญ่ว่าซั่น บ่มีวิธีเฮ็ดคือพ่อใหญ่ว่าซั่น อันของผมนี่มันละเอียดจังหน่อยนึงอีพอเราบ่ให้เปิดดอกตะกี้ เพราะว่าเปิดแล้วผมเหลื่อมผมลุยเลยนะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าผมต้องการอยากเผยแพร่ไว้ลุยก็บ่เป็นหยังนะครับนี่เพราะว่าเจตนาดีผมก็จุดธูปจุดเทียนบอกแล้วนะครับพญาท่อนก็ได้ผมสิเอามาเผยแพร่ให้เขาเจ้ารักษาไว้นะครับ เฮ็ดได้นะสมาธิดีห้วย ใจคักอีหลีเหรอวะเนาะลองเบิ่งได้ผลประการใดก็โทรมาคุยกันเล่นได้ก็ดีหรอกครับผมนะครับสมัยนี้มันลืมไปเบิดล่ะ ตัวมนต์ตัวพิธีนะครับอันนี้ที่ผมเว้าเมื่อวานนี้ก็ได้นะแล้วอันที่บอกว่าอัน มนต์หุบกับมนต์คลอดลูกนี่ คันสมมุติว่าคลอดลูกแล้วบ่เป่ามนต์หดนี่มนต์หุบนี่ มันเป็นอะไรพ่อใหญ่มันกว้างครับผมอีพอแล้วว่า ออกลูกผู้หลังมาเนี่ยโอ้ยง่ายนะครับนั่งอยู่เฮือนซ่านกันรุดปุดออกมาโลด เนี่ยมันยากแต่ที่แรกนี่แหละแต่ว่าคันบัดที่เฮาเป่ามนต์หุบเนี่ยออกบาดหลังมาเฮาก็ต้องเป่าอีกนะครับเพิ่นว่า แต่ที่นี่คันหุบนี่พันบ่แม่นหุบธรรมดาเด้ว่าหุบแบบชนิดว่า สาว14ก็บ่ทอจังซี่นะเป่าดูแฮงหดดูนะครับ หัดลึงตึงแน่นดีเพิ่นว่าก็อันนี้ก็ตอบไปแล้วล่ะครับผมเนาะ อันที่เพิ่นสนใจคำผูกแขนผมก็ว่าแล้วครับมื้อนี้มื้ออื่นผมจะต่อให้อีกนะ จักชุดนึงเลือกใส่เอาเด้อสั้นๆยาวๆเอามื้อนี้ครับ มีหยังแนะนำกับ089 570 8640ขอสายพญายสีน้ำไปเด้อ อันหนังสือนั่นครับคันที่ถามว่าหลายบ่อันแนวอยู่ในหันเบิดที่ผมเว้ามาทั้งเบิดนี่ครับ 40-50 ตอนนี่ เอาไว้ในหันเบิดเลยครับผมเพราะว่าผมรวบรวมไว้ตั้งแต่เมื่อสมัย20กว่าปีที่แล้วพุ่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในเรื่องอันขนบธรรมเนียมประเพณีเปิงอีหยังเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแต่ว่าครั้งแต่ว่าสิเลือกเปิง อันที่ว่าเปิงปูสังไข่สายาสังไข่สีนั่นก็คือว่ามันเป็นของเก่าที่จริงเปิงปูย่าน่ะ ย่าสอนปูสอนแต่ว่าของคนถามว่าปูหยังย่าหยังนั่นนะผมก็เคยถามอยู่พ่อว่าปูหยังพ่อย่าหยังโอ้ยปูสังไข่สายาสังไข่สีเพิ่นว่านะครับเอาคือว่าปูสังกะสายาสังกะสีบ่ เพิ่นเกิดจากไข่ เพิ่นว่า ทั้งสองเท่านะเพิ่นว่าทั้งสั้นก็เลยครับบัดนี้เพิ่นมีคำสอนอันนั้นนี่เขาเจ้าก็เปรียบเทียบมาแล้วนะครับผม แต่กี้ก็ได้ นะเอาเวลาเบิดแล้วครับ หนังสือก็สนใจก็โทรไปเนี่ยเบอร์เดียวนั่นนะ089นั่นนะ570 8640นะ โทรไปเก็บเงินปลายทางครับบ่ได้มีปัญหาดอกพญานาคเก็บเงินปลายทางสบายมากได้สมัยซุมื้อนี้ง่าย มื้อนี้เวลาเบิดล่ะเอาอยู่ดีมีแห้ง สำบายดีสวัสดีครับ